สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้พบกับช่องซัม173เหมือนเดิมครับ วันนี้เราจะมาสอนสร้างแมปครับเห็นหน้าตาแบบนี้ครับไม่ได้ต่อสู้เลยครับวันนี้เราจะมาสอนสร้างแมปในเกมต่อสู้นะครับสปา
ผมขอเล่นก่อนนะครับ
ไม่ครับ เดี๋ยววันนี้เราสอนสร้างแมปครับเดี๋ยวตามนั้นเดี๋ยวผมจะให้คุณแสงสร้าง โอเคครับอันดับแรก
รีบๆสร้างด้วยนะ
ครับอันดับแรกให้กดไปตรงที่ map and the toy ครับ MAPEDITOR ครับ กดเข้าไปแล้วครับ จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้ครับ แล้วก็จะมีให้เลือกบล็อกหลายๆต่างๆครับ เลือกเป็นบล็อกนี้ก็ได้ครับเลื่อนลง ครับ ครับเราก็สร้างไปครับ เราอยากได้บล็อกไหนเลือกเอาเลยครับ อันนี้คือตามตัวอย่างผมครับ ตัวอย่างครับ ส่วนเราอยากได้แบบยาวๆ แล้วจากนั้นครับเราก็จากนั้นครับผมก็จะ สร้างเป็นบล็อก แบบนี้ เป็นแบบเท้าคนครับ ครับ สร้างเป็นตัวคนแล้ว อันนี้ถ้าผู้ชมจะเอาแบบนั้นก็ได้ผมไม่ได้บังคับ ก็เป็นรูปคนยิ้มแล้วครับ ไปต่อไปครับ มันหุ่นโรบอท ตรงนี้ครับเป็นแบบตัวละครก็ได้ครับตั้งชื่อแบบว่าตัวละคร ต่างๆครับ
ขอเล่นหน่อย
แบบตัวละครต่างๆครับ แสงอย่าเคาะเมียนเล่น เอาไง ระหว่างเล่นกับเคาะจะเอาอันไหนเคาะ
เล่นไง
รอ ครับสร้างไปเรื่อยๆครับ
ท่านแบตหมดแล้วแน่
โอเคครับ สร้างไปเรื่อยๆ
แต่ท่านแบตหมด
ครับอันนี้คือตัวละครครับ ถ้าว่าเราอยากได้ตัวละครเราก็ทำแบบ ก็
ทำอะไร
ทำแบบตัวละครได้ไหมครับ อันนี้ตัวละครเป็น ครับเอาเป็นตัวละครประมาณนี้ครับ จากนั้น ครับผมสร้างแบบนี้ครับจากนั้นก็ตกไป save ครับ save แบบปึ๊บ ครับก็กดออกครับ แล้วก็รอ นี่ครับ เราก็จะได้หน้าตาแบบมาประมาณนี้ครับ แบบเราครับ ครับ นี่ครับ แบบก็จะประมาณนี้ครับแบบ โหเรียบร้อย ครับก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับบ๊ายบาย
เอ้ย ดูอะไรไม่รู้เอา
บ๊ายบายครับเฮ้ยตุ๊กแก ครับนี่ครับก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมพาเดินทัวร์ครับแบบก็จะมี รูปหุ่นครับหุ่นไล่กา หุ่นไล่กาครับ เฮ้ยมันบีบ เราไป ก็จะมีหุ่น ตัวหนึ่งครับ หุ่นแล้วก็รอดไปครับ นี่โทษทีครับหำ ครับ แล้วก็สามารถดูตัวละครได้ครับตัวละครของเราก็จะ นี่ครับ ทองย่อยสลายไปครับ ฮะแล้วขอลาไปก่อนครับบ๊ายบาย